เธอ อยากคุยเรื่องความสัมพันธ์ของเราเหรอ ได้สิ เราคุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนี่ แต่ทำไม ทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ ความสัมพันธ์ของเราก็ดีมาตลอดไม่ใช่เหรอ มีอะไรที่ เธออยากพูดกับฉันเหรอ หืม ว่าไงนะ เธอบอกว่า อยากจะ เลิกกัน <laughs> อย่ามาล้อเล่นแบบนี้สิ เธอเนี่ย ชอบเล่นตลกตลอดเลย ฉันขำก็เพราะมันฟังดูเป็นเรื่องตลกไง เธอไม่มีทางพูดจริงจังหรอก ใช่ไหม เลิกกันเนี่ยนะ อย่าล้อเล่นเลยที่รัก มันไม่ตลกแล้วนะ เธออยากเลิกกับฉันจริงๆเหรอ เธอคิดให้ดีก่อนไหม ว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ ฉันไม่ทำอะไรให้เธอไม่สบายใจเหรอ เลิกกับฉัน เพราะว่า เพราะว่าฉันควบคุมบังคับเธอมากเกินไปงั้นเหรอ เธอรู้สึก เหมือนฉันไม่ให้พื้นที่เธอ <laughs> เธอคิดแบบนั้นจริงๆสินะ เฮ้ย เธอน่ะ ไม่เข้าใจเลย ฉันไม่ได้อยากบังคับอะไรเธอสักหน่อย ฉันก็แค่ เป็นห่วง อยากดูแลเธอ อยากให้แน่ใจ ว่าเธอจะไม่ไปยุ่งกับคนที่ไม่ดีไง ทั้งหมดที่ฉันทำ มันก็เพราะว่าฉันน่ะรักเธอทั้งนั้นแหละ เธอควรจะขอบคุณด้วยซ้ำ ที่ฉันใส่ใจเธอมากขนาดนี้ เธอบอกว่ามันมากเกินไปเหรอ ไม่หรอก ฉันว่ามันพอดีแล้วต่างหาก เธอไม่เห็นเหรอ ว่าคนอื่นๆอยากจะเข้าใกล้เธอขนาดไหน แต่ฉันไม่หวง ไม่กันเอาไว้ แล้วเธอไปยิ้ม ไปหัวเราะกับคนอื่น ฉันก็คงทนไม่ได้แน่ๆ เลิกกันเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก เธอจะไม่ทำแบบนั้นหรอก ไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอม แต่พอลึกๆแล้ว เธอเองก็รู้ ว่าเธอน่ะ ไม่สามารถทิ้งฉันไปได้ บอกมาสิ เธอจะเลิกกับฉันไปเพื่ออะไร จะไปคบกับใครใหม่เหรอ จะไปหาคนที่ปล่อยเธอตามใจ ให้เธอทำอะไรตามอำเภอใจ โดยไม่ให้ใครคอยดึงกลับมา เวลาจะทำเรื่องโง่ๆ นั่นน่ะเหรอ คือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ ไม่ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันรู้จักเธอดีเกินไป เธอไม่ได้อยากเลิกกับฉัน เธอก็แค่สับสน เธอแค่ไม่เข้าใจว่าความรักของฉันน่ะ มันมากมายขนาดไหน ฟังนะที่รัก ความรักของฉัน มันอาจจะดูมากไปสำหรับเธอ แต่มันคือรักจริง ฉันห่วงเธอ ก็เพราะฉันไม่อยากให้ใครมามองเธอ ฉันเอาแต่ใจ ก็เพราะฉันอยากให้เธอเป็นของฉันคนเดียว สิ่งพวกนี้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะ มันคือเครื่องพิสูจน์ ว่า ฉันรักเธอ มากแค่ไหน ฉันถึงได้เผลอทำอะไรที่มัน เยอะไปบ้าง แต่ทุกอย่าง ก็เพื่อเธอทั้งนั้นนะ เธออาจจะบอกว่าฉันน่ะบ้า หรือ ห่วงมากเกินไปก็ได้ แต่เธอรู้อะไรไหม ฉันบ้า ก็เพราะเธอ ฉันหวง ก็เพราะเธอ และฉันจะยอมเป็นคนบ้า ยอมเป็นคนขี้หวง ตราบใดที่มันทำให้ฉัน ได้มีเธออยู่ข้างๆ ลองคิดดูสิ ถ้าเธอเลิกกับฉันจริงๆ แล้วไปคบคนอื่น ทุกครั้งที่เธอฟังเสียงของเขา เธอจะนึกถึงเสียงของฉัน ทุกครั้งที่เขากอดเธอ เธอก็จะหวังลึกๆว่ามันคืออ้อมกอดของฉัน เชื่อเถอะ เธอจะไม่มีวันหนีความรู้สึกนี้พ้น มันจะตามหลอกเธอไปตลอด แล้วทำไมต้องไปเสี่ยง ไปเจ็บปวดแบบนั้น ในเมื่อเธอก็แค่อยู่กับฉันต่อไป ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาเลย ฉันดูแลเธอได้ ฉันรักเธอได้ มากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่า เธอรู้ตัวเองดี ว่าจะไม่มีใครรักเธอได้เท่าฉันอีกแล้ว ที่รัก ลองมองตาฉันสิ เธอเห็นใช่ไหม ว่าฉันจริงจังแค่ไหน ฉันไม่ใช่คนบ้า ฉันไม่ใช่คนเลว ฉันแค่รักเธอ และเธอควรจะภูมิใจด้วยซ้ำที่มีใครสักคนที่ยอม ทั้งชีวิตเพื่อเธอคนเดียว เลิกคิดที่จะทิ้งฉันเถอะนะ ฉันสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุข จะทำให้เธอไม่ต้องการใครอีก แต่เธอต้องอยู่กับฉัน อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างฉันตลอดไป มานี่สิ จับมือฉันไว้ เห็นไหม มือของเธอกับฉันมันพอดีกันแค่ไหน ถ้าเธอปล่อยมันไป มันก็จะว่างเปล่าไปเลยนะ เพราะงั้น อย่าพูดเรื่องเลิกกับฉันอีกเลย ไม่ว่าจะกี่ครั้ง คำตอบของฉันก็จะเหมือนเดิมเสมอ ไม่เลิก ยอมรับความจริงเถอะ ว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป เอาล่ะ มานี่สิ ให้ฉันกอดหน่อย เห็นไหม พออยู่ในอ้อมกอดของฉัน ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหม เธอไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น แค่ปล่อยให้ฉันดูแลเธอ ก็พอแล้ว ฉันรักเธอนะ ที่รัก และฉันจะไม่ยอม ให้เธอจากฉันไปไหน ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็จะเป็นของฉัน และฉันจะรักเธอ ตลอดไป